พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกอโณทัยป้องแก้วนะครับซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกับทหารกัมพูชาที่ปราสาทตาควายครับ
เวลา 4 นาฬิกาเศษของวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม นักรบแห่งกองพันปฏิบัติการพิเศษกรมรบพิเศษที่ 3 หรือชก.90 จ่าสิบเอกอโณทัย ป้องแก้ว ทักหาภรรยาของเขาก่อนภารกิจสุดหิน ยึดเนิน 350 ยุทธภูมิปราสาทตาควาย คำบอกรักที่เธอตอบกลับไม่ทัน เหลือเพียงคำถามที่รู้อยู่แล้วว่าจะไม่มีการตอบกลับ
ไปสวนสัตว์ไปไหมครับ
ชอบเป็นคนตลก แต่ว่าเวลาทำงานจะจริงจังหน่อยทุกอย่างจะจริงจังทุกอย่าง <laughs> สวัสดีครับ
ช่วงชีวิตที่เปลี่ยนอย่างกระทันหัน เพ็ญสิริศรีลาภา ภรรยาของจ่าสิบเอกอโณทัย จึงเริ่มหัดขับรถได้ไม่กี่วัน เพื่อไปติดต่อราชการจัดการเอกสารหลายอย่างตามสิทธิตัวเองและน้องปกป้อง ลูกชายวัย2 ขวบกว่า
จ้าบ๊ายบายป้องบ๊ายบา
บ๊ายบายคุณครู ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะเก่งจังเลย
ไปก่อนนะพี่ณดลณดลไม่เห็นจะร้องไห้เลยมีแต่เธอร้องไห้คนเดียว
เหตุผลที่เธอต้องทำเรื่องราวหลายอย่างให้จบโดยเร็ว เพราะลูกชายสุขภาพไม่แข็งแรง สวัสดิการข้าราชการของจ่าต๋องอโณทัยช่วยให้ได้สิทธิ์การรักษา ตอนนี้ผู้เป็นแม่จึงต้องรีบให้ตัวเองได้บรรจุข้าราชการ ให้ลูกได้รับสิทธิ์ต่อเนื่อง
ต้องลงยังไง เพราะประชุมกันว่ามันน่าจะไม่ใช่ของที่ของเราลง
มีแผนที่วางไว้กันในอนาคตไหมครับ
มีค่ะ แกว่าถ้าอายุแกถึงประมาณ สัก40แกจะลาออกมาอยู่บ้าน
อืม
ไม่งั้นก็กำลัง ช่วงนี้ก็ให้แกเรียนปริญญาแล้วก็เหมือนสอบ ย้ายมาอยู่ที่ใหม่มาอยู่ใกล้ๆอุบลอะไรประมาณนี้พี่
ฮะ โอ้ลพบุรีมันก็ไกลมากเลยนะ
แก ใช่ค่ะแกอยากทำสวน
อ่า
ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้แกว่าขายของก็ได้
จ่าสิบเอกอโณทัยได้กลับบ้านแล้ว
แล้วกลับมาแกก็จะพาส่วนมากแกจะพาออกไปเที่ยว
อ่า
แกก็จะทำทุกอย่างตัดหญ้า ตัดข้าวอะไรเนี่ยต้นไม้แกจะชอบแบบบ้านๆนะคะ
อ่า
ปลูกข้าวปลูกต้นไม้
ทำหลังบ้านนะ
ใช่ค่ะหลังบ้านปลูกข้าวอันนี้แกก็ทำไว้ตัดข้าวไว้ ก็รอแกมาเกี่ยว
วีรกรรมครั้งสุดท้ายกระโจนออกจากแนวกำบังยิงเปิดทางให้ตัวเองเข้าช่วยทหารที่บาดเจ็บพ้นแนวปะทะ จ่าสิบเอกอโณทัยกลับเข้าแนวรบอีกรอบ 11:30 น.ของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เป็นอันสิ้นสุดการทำหน้าที่นักรบพิเศษของชายคนนี้ เพราะทุกหยาดเป็นชาติพลี นักรบอารมณ์ดีที่พี่น้องรักใคร่รอบตัวและเป็นพ่อที่แสนอบอุ่น